เพื่อนๆเคยมีคำถามไหมครับว่าจังหวัดอะไรทำเลแถวไหนเนี่ยน่าลงทุนที่สุดในประเทศไทยนะครับผมเนี่ยคิดถึงที่หนึ่งเลยนั่นคือสมุทรปราการนั่นเองนะครับเป็นทั้งแหล่งงานแหล่งอุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีเมกะโปรเจกต์ต่างๆนานาเกิดขึ้นที่นี่มากมายนะครับแต่ทำไมเนี่ยดราม่าในเมืองนี้เนี่ยเยอะเหลือเกินนะวันนี้จะมาคุยมาวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็นักเขียนหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของหนึ่งในทำเลศักยภาพที่ผมมองว่าน่าลงทุนแล้วก็น่าจะเติบโตได้มากต่อจากนี้นะครับนั่นก็คือสมุทรปราการนั่นเองนะฮะก็เรียกว่าเมืองปากน้ำนะเพราะว่าที่ตั้งเนี่ยอยู่ตรงปากแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็เป็นแหล่งขนส่งทางเรือและก็แหล่งอุตสาหกรรมชื่อดังเช่นอุตสาหกรรมบางพลีอีกด้วยครับหลายคนไม่ทราบนะครับว่าสมุทรปราการเนี่ยเป็นเมืองเป็นจังหวัดที่มีรายได้ด้านภาษีนะครับสูงอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับโดยเป็นอันดับสามนะครับรองเพียงแค่กรุงเทพและก็ชลบุรีเท่านั้นเองครับซึ่งกรุงเทพเบอร์หนึ่งยังไงก็มาวินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเมืองหลวงครับเบอร์สองชลบุรีนะฮะโอ้โหก็มีเขตเศรษฐกิจนิคมอุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเนี่ยก็มากมายครับซึ่งสมุทรปราการเนี่ยต่อให้เป็นอันดับสามในวันนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็มีการเติบโตที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าทิศทางของประเทศเนี่ยนะครับไหลไปทางภาคตะวันออกฮะอีกทั้งจะมีเม็ดเงินใหญ่ๆหรือโครงการเมกะโปรเจกต์เนี่ยลงที่สมุทรปราการค่อนข้างเยอะมากผมจึงมองการเติบโตน่าจะไปได้ไกลครับปัจจัยแรกนะครับที่ทำให้สมุทรปราการเนี่ยน่าสนใจนั่นคืออยู่ในเขตของปริมณฑลนั่นเองนะครับปริมณฑลก็คือเขตจังหวัดบริเวณโดยรอบกรุงเทพถูกไหมฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็จะแบบว่าเติบโตได้เร็วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมืองกรุงเทพเนี่ยมันขยายออกไปข้างนอกข้างนอกถูกไหมครับทำให้เขตบริเวณปริมณฑลเนี่ยก็เป็นแหล่งที่พักอาศัยของคนที่แบบซื้อบ้านอยู่แล้วก็จะเข้าทำงานที่กรุงเทพด้วยก็ได้หรือแม้กระทั่งมีขนส่งสาธารณะเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยครับไปอยู่ในบริเวณแถวนี้ด้วยทำให้ราคาที่แถวนี้เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆครับซึ่งในฝั่งของสมุทรปราการเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทำเลที่น่าอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งงานสำคัญอย่างเช่นตัวบางนานะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของสุวรรณภูมิครับและก็ยังมีรถไฟฟ้าของตัวเองเป็นสายสีเขียวอีกด้วยนะครับซึ่งสายสีเขียวเนี่ยเป็นสายหลักนะครับที่เข้ากลางเมืองเช่นสยามเนี่ยได้เลยครับดังนั้นหากดูภาพรวมของทำเลสมุทรปราการนะครับจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมีรถไฟฟ้าของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทำเลที่ค่อนข้างน่าอยู่ครับเนื่องจากเนี่ยนะครับมันอยู่ติดกับเขตบางนาถูกไหมครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของสนามบินอีกด้วยนะครับซึ่งสำหรับเขตบางนาเนี่ยยังเป็นเขตที่มีความสำคัญต่อกรุงเทพเยอะไปอย่างสูงอีกด้วยนะจึงเป็นปัจจัยที่สองที่ทำให้สมุทรปราการเนี่ยน่าสนใจครับเพราะโซนบางนาเนี่ยถูกวางเป็น New ซี บี ดี ฮะ ซี บี ดี ย่อมาจาก Central Business District นะครับหรือแหล่งพาณิชยกรรมเป็น area ที่ทางประเทศไทยเนี่ยวางเอาไว้เพื่อแบบไปเกิดตึกสูงเกิดแหล่งออฟฟิศหรือเกิดการค้าขายระหว่างประเทศนะครับให้บริษัทต่างประเทศเนี่ยมาเปิดที่นี่กันครับซึ่งตัว ซี บี ดี เดิมเนี่ยก็คือตรงอโศกนั่นเองที่มีตึกสูงมากมายหลายคนยังจำได้ถูกไหมครับแต่ว่าที่เดิมเนี่ยมันก็ค่อนข้างเต็มแล้วล่ะค่อนข้างเก่าละ ซี บี ดี เนี่ยก็เลยขยายออกมาเป็นสองฝั่งนะครับหนึ่งคือเรื่องของพระรามเก้าข้างบนนะฮะแล้วก็บางนาตรงข้างล่างครับพอเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเรื่องของธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้มีตึกสูงตึก office building ขนาดใหญ่หรือศูนย์ประชุมเนี่ยมากมายมาเปิดในบริเวณนี้นะครับเช่นตึก ไบเทคบางนานั่นเองครับ โดยปกติเนี่ยคนที่ทำงานใน ซี บี ดี เนี่ยก็เป็นคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นคนทำงานเป็นฝรั่งเป็นต่างชาติอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเกิดแหล่งสันทนาการแหล่งบันเทิงขึ้นมามากมายนะครับ ห้างดังๆในบริเวณนั้นเนี่ยก็ได้แก่เมกะบางนานะครับ แต่หลังๆเนี่ยเมกะบางนาเนี่ยจะไม่ใช่แค่ห้างแล้วนะฮะ ไปไกลเป็นเมกะซิตี้ที่มีโครงการ office building ลงลงโรงแรมมาเปิดกันเต็มเลยครับ หรือแม้ทั้งทางเครือเดอะมอลล์เนี่ยก็มาเปิดตัวแบงคอกมอลล์ที่นี่ด้วยนะครับ ว่ากันว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ ซึ่งจะเห็นภาพว่าพอมีแหล่งงานเนี่ยมันก็มีผู้คนอยู่อาศัยถูกไหมครับ พอมีผู้คนอยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีห้างครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเป็นแม่เหล็กซึ่งกันและกันนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดที่สมุทรปราการนั่นเองครับ เพราะว่าหากดูตรงแผนที่จริงๆก็จะเห็นภาพนะครับว่าเขตของสมุทรปราการเนี่ยมันค่อนข้างกินไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็แลนด์มาร์คสำคัญของบางนาเนี่ยก็อยู่ในเขตสมุทรปราการด้วย อย่างเช่นเมกะบางนาอยู่ตรงนี้ครับ และปัจจัยข้อที่สามนะครับนั่นคือเขตบางนาเขตสมุทรปราการตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นเขตที่บุคคลที่อยู่เนี่ยนะครับมีรายได้ค่อนข้างสูงครับเพราะแหล่ง ซี บี ดี ถูกไหมทำให้ราคาที่ดินราคาบ้านเนี่ยบ้านโรงบ้านหรูเนี่ยเกิดที่นี่เยอะมากครับ ซึ่งหนึ่งในเมกะโปรเจกต์โครงการชื่อดังนั่นคือ The Forestier นั่นเองนะครับของทางเครือ เอ็ม คิว ดี ซี ที่ก็ต้องเรียกว่าเป็นอภิมหาโปรเจกต์หนึ่งที่คอนเซปต์เกี่ยวกับธรรมชาติครับ ซึ่งโครงการนี้บอกเลยว่าราคาไม่ถูกนะฮะแต่ว่าก็ขายได้ดีมากๆเช่นเดียวกันครับ และถ้าหากไปดูเรื่องของบ้านในบริเวณสมุทรปราการเนี่ยครับจะเห็นว่าจะมีโครงการบ้านหรูเนี่ยจากหลายโปรเจกต์เนี่ยไปเปิดเยอะมากครับ ซึ่งโครงการหมู่บ้านแถวห้างเมกะบางนาเนี่ยก็มีโครงการหรูนี่มากมายนะทั้งเครือ Land and House เอ พี แสนสิริอะไรก็ไปเปิดกันให้รื่มร่ำครับ ราคาเนี่ยหลัก สิบ ล้านถึง ห้าสิบ หกสิบ ล้านเนี่ยก็มีครับ พอคนที่อยู่บริเวณนี้เป็นคนตั้งต่างชาตินะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีรายได้สูงเนี่ยทำให้เกิดแหล่งโรงเรียนที่แพงๆเกิดขึ้นครับ ต่อบอกว่าแถวสมุทรปราการเนี่ยนะครับโรงเรียนนานาชาติดังๆเนี่ยเพียบเลยนะฮะหนาแน่นมากๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือตัวโรงเรียนนานาชาติเวอร์โซนะครับที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังระดับเอเชียเลยครับ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าค่าเทอมที่เนี่ยไม่เบาเลยนะฮะ ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านบาทต่อปีครับ และปัจจัยข้อที่สี่นะครับนั่นคือสมุทรปราการเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ เอ๊ะท่องเที่ยวยังไงหลายคนก็งงๆถูกไหมครับนั่นคือมีสนามบินอยู่ที่นี่ครับ ซึ่งสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ พอสนามบินเนี่ยโผล่มาเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้มีโปรเจกต์หรือโครงการเกี่ยวกับห้างเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ เช่นตัวนี้ Central Village ครับ ซูมลงไปลึกอีกหน่อยเนี่ยครับนี่คือ King Power ศรีวรีน้อยครับ ซึ่งตัว Central Village เนี่ยก็เป็นของเครือ Central นะครับ ก็ตั้งตัวเป็น Outdoor Luxury ให้แบบคนมาซื้อสินค้าแบรนด์เนมได้ที่นี่เลยนะครับ และซึ่งทาง King Power เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ King Power ตรงวัดศรีวรีน้อยเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีของแบรนด์เนมชื่อดังให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาช้อปปิ้งกันได้เยอะเลยครับ และปัจจัยที่ห้าเนี่ยครับสมุทรปราการเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมชั้นนำของประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่ามีท่าเรือถูกไหมฮะทำให้การขนส่งต่างๆนาเนี่ยมันก็ค่อนข้างราบรื่นนะครับ แล้วก็โลจิสติกอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างเอื้อนะฮะต่อการทำโรงงานต่อการทำขนส่ง อีกทั้งเนี่ยถ้าเปิดออฟฟิศเนี่ยนะครับก็แถวบางนาได้เลยถูกไหมก็เป็น New ซี บี ดี พอดีครับ ซึ่งน่าสนใจนะครับเพราะว่าสมุทรปราการเนี่ยมีทั้งสนามบินสุวรรณภูมิถูกไหมครับแล้วก็มี แหล่งปากน้ำท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแหล่งอุตสาหกรรมอีกนะครับซึ่งก็พูดได้เต็มปากว่าในอุตสาหกรรมเนี่ยเมืองนี้ก็เด่นนะครับท่องเที่ยวก็เด่นนะฮะเรื่องการอยู่อาศัยก็เด่นนะครับคมนาคมรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็เด่นครับอีกทั้งยังเป็นแหล่งเมกะโปรเจกต์มากมายเช่น Forestier นะครับเมกะบางนา เซ็นทรัลวิลเลจแล้วก็ทาง King Power อีกด้วยครับแต่ว่านะครับพอเมืองมันเติบโตเนี่ยเม็ดเงินเข้ามาเยอะนี่นะครับปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยก็มาเป็นเงาตามตัวเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีดราม่าเรื่องของโครงการก่อสร้างพวกหอชมเมืองนะครับที่ใช้เงินกว่าประมาณหกร้อยล้านครับตอนนี้เนี่ยผ่านมาสิบปีเนี่ยก็ยังเปิดใช้งานไม่ได้เลยนะครับหรืออีกอันนึงครับนั่นคือสนามกีฬาสมุทรปราการนั่นเองนะครับที่ใช้เงินไปกว่าสองร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหกปีก็ยังสร้างไม่เสร็จครับก็เรียกว่ามีเมกะโปรเจกต์เยอะนะครับแต่ว่าก็มีปัญหาเยอะเช่นเดียวกันครับและเสาไฟกินรีเนี่ยครับที่เป็นดราม่าดังในโลกโซเชียลเนี่ยก็อยู่แถวนี้ด้วยนะครับก็เรียกว่าโครงการเยอะศักยภาพดีแล้วก็ดราม่าเนี่ยเยอะไม่แพ้กันเลยนะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาสรุปให้ฟังวันเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนเนี่ยที่นั่งฟังจนจบเลยนะครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงทำเลที่มีศักยภาพต้นๆของประเทศไทยเนี่ยนั่นคือสมุทรปราการนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในเขตของปริมณฑลนะครับบริเวณรอบกรุงเทพที่มีการเติบโตของเมืองกรุงเทพเนี่ยออกมาข้างนอกอยู่แล้วนะครับซึ่งสมุทรปราการเนี่ยก็มีปัจจัยเจ๋งๆหลายอย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยเป็นแหล่งคมนาคมที่มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่ด้วยครับซึ่งสายสีเขียวเนี่ยเป็นสายเส้นหลักนะครับที่เข้าไปถึงกลางเมืองเช่นสยามได้เลยครับประกอบกับว่าเป็นแหล่งที่ติดกับบางนานะครับที่มีตึกสูงมากมายเป็นแหล่งคนทำงานเป็น New ซี บี ดี อันใหม่ของกรุงเทพมหานครครับซึ่งจะมีแหล่งงานแหล่งออฟฟิศหรือบริษัทต่างชาติเนี่ยมาเปิดที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับก็จริงๆค่อนข้างเหมาะนะเพราะว่าเป็นแหล่งอุตสาหกรรมอยู่แล้วไงเปิดออฟฟิศตรงนี้ก็เลยใกล้ๆกันพอดีเลยครับโดยทั่วไปเนี่ยแหล่ง ซี บี ดี เนี่ยก็จะรวบรวมนะครับผู้คนที่มีรายได้สูงมาทำงานแถวนี้อยู่แล้วรวมถึงแรงงานต่างชาติด้วยนะครับทำให้เกิดหมู่บ้านที่แพงๆเกิดที่นี่มากมายโครงการหมู่บ้านดังๆก็เกิดที่นี่อย่างเช่น Forestier ครับพอคนรวยอยู่แถวนี้ปุ๊บเนี่ยก็เกิดห้างร้านต่างๆนานามากมายเช่นตัว The Mall นะครับทำโครงการชื่อว่า Bangkok Mall ที่เป็นห้างที่ใหญ่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่ด้วยรวมถึงเมกะบางนาก็กลายเป็นเมกะซิตี้ไปแล้วครับมีแหล่งงานมีแหล่งที่อยู่มีแหล่งห้างแล้วก็มีแหล่งโรงเรียนนะครับโรงเรียนนานาชาติต่างๆก็อยู่ที่นี่เยอะมากๆเช่นเดียวกันครับนอกจากเป็นแหล่งงานเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญอีกด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มีนิคมอุตสาหกรรมบางพลีเกิดที่นี่ครับเป็นนิคมที่อยู่ติดกับท่าเรือเลยนะครับการขนส่งโลจิสติกส์ทางน้ำเนี่ยถือว่าคล่องตัวมากๆครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับเพราะสมุทรปราการเนี่ยนะฮะก็มีสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะครับที่เป็นสนามบินนานาชาติเลยนะทำให้มีพวกห้าง outlet นะครับที่เป็น premium outlet หรูๆเนี่ยอยู่แถวนั้นเยอะครับเช่นตัว Central Village ก็ตามหรือแม้กระทั่งตัว King Power ตรงวัดศรีวลีน้อยครับซึ่งอันนี้ใหญ่มากๆแล้วก็รวมของแบรนด์เนมเยอะมากๆเลยครับและทั้งหมดทั้งมวลทำให้สมุทรปราการเนี่ยเป็นแหล่งที่มีรายได้สูงอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับแล้วมีการเก็บภาษีที่สูงอันดับสามของประเทศด้วยครับและหากเมืองมันโตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบางนาโตขึ้นเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งเขตตะวันออกเนี่ยทาง อี อี ซี เนี่ยเติบโตขึ้นเนี่ยสมุทรปราการหน่วยเป็นแหล่งที่น่าอยู่มากๆนะครับที่แบบเข้ากรุงเทพก็ง่ายไปสุวรรณภูมิก็ง่ายและถ้าจะไปตะวันออกเนี่ยก็ง่ายเช่นเดียวกันครับก็เป็นหนึ่งในทำเลที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับแต่ว่าดราม่าเองก็เยอะเหมือนกัน หลังๆเนี่ยนะครับมีข่าวเกี่ยวกับดราม่าเรื่องของโครงการที่สร้างไม่เสร็จนะครับ เช่นตัวหอคอยดูเมืองชมเมืองนะที่แบบว่ามูลค่ากว่า หกร้อย ล้านบาทนะครับ หรือสนามกีฬาของสมุทรปราการเนี่ยที่มูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาท ก็แบบป่านนี้ยังสร้างไม่เสร็จหลายปีแล้วครับเห็นเพราะว่าเมืองที่เติบโตเนี่ยก็ตามมาด้วยปัญหาดราม่าเรื่องของโครงการคอร์รัปชันคอร์รัปชันต่างๆเองก็เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังประมาณเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เราจะเอาความรู้ดีๆเนี่ยมาฝากมาเล่าให้ฟังกันวันหลังครับ ติดตามนะ กดแชร์คนที่คุณรักด้วยครับ ขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ